ฤาษีหรือมหาอำนาจ
ท่านอาจารย์เมตตาทำของดีไว้ให้อันผอแดง สัพพวิชานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสิติสหัสสะธัมมานุภาเวนะ จุลอมันเตอะอิอะอมันตาอะอะอิอะอะยะมันโต อุอะอิอะอิอะมันโต อุอะอิอะมันเต เหนเตมันตราโหตุมันโตโหตุมันเตเหติมันตราสัพพมันตรามหามันตรามหาบารมีมันตระมันตรา อุสนมาเตอุสนมันตา สุขนานามันเตสุขนานามันตราอุสนโมโตโหตุอันเตเหติไอตังพุทธามนาตา สินานาสินานาสิทธินานาสิทธินานาสิทธิกิจจาสิทธิกิจจัง มหาปาปทั้งหลายจงบังเกิด มหาปาปทั้งหลายจงบังเกิด มหาปาปทั้งหลายจงบังเกิดโออาอีเอหิเอหิเอหิสุปฏิปโตโหตุสปเตเหติธรรมทาอุอาอุอาอุอาอิอา สัพพสิทธิสัพพเศรษฐีสัพพมหาเดชสัพพมหาอำนาจสัพพมหาโชคสัพพมหาลาภสัพพมหาเมตตาสัพพมหาบารมีสัพพบารมีทั้งสามสิบทัศจงบังเกิดณพิโรตนนามันเตโอมพิโรตนามามันเตพิโรตมันตรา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 อุอาอีอาพิโรตมันตราพิโรตมันตราพิโรตมันเตพิโรตมันโตโหตุอุโอโหตุอุโอโหตุอุโออีอาอีโออีโออีอาอีเออีเออีอาสิตตมันตาสิทธิมันตาอุอะมันตามหามันตาพะมันตามหามนตรามหามนตาจักรวาลานังมนตาเอติเอติมนตรามหามนตาสัพพมนตา สิทธิกิจจาสิทธิกิจจังอุอะอีอังอีอังอีอะพุทธะสาย ธรรมะเตติหเอติ อุอะอิอิอุอะอิอีอุอะอิโออุโอมมันตรามันเตเอตังโอมมันตามันเตเอตัง โอมมันตามันเตเอตังอุอะอิอังโอมมันตามันเตเอตังอุอะอิอังอุอะอิโอ โอมมันเตมันตราอุอะอิอาอิอาอิอัง อติมตาอติมตังอุอะอิอังมันเตมันตา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโมหัง บูชามัตตาเปชังพระเตโชโอ บันดาเต พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดบารมีด้วยพี่รอดชัยยะ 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 อุอะอิอะอุอะอิโออุโออิอะอิอะ สาธุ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  สาธุสาธุ ป่าตัวบ่น่าเชื่อ หันหน้าก็ยังบ่อยากเป็นนะ อืม โอ้ บ่พอห้านาที
โอ้ย ถ้าค่อยแต่งไหว้ครบแล้วนะ
ครับ
ชั่วโมงนึงค่อยเอาไปลอยพุทธค่อยนั่งทักนะ
อืม
ตอนนี้หากะสี่นาที สองวง ถักกับหลัง
โอ้
โอ้ยตายแล้ว โอ้บ่กล้าเอาออกให้ไปเห็นได้วิชาอันนี้ ยันอาจารย์บ่มีบ่อนอยู่ <laughs> ยันจอย
เพราะว่าแต่ละแต่ละปีนี่ค่อยสิทักอยู่ช่วง
โอ้ อืม
ใกล้ใกล้ใกล้ข้าราชการสิเกษียณอายุ
อื
อื
ม
ม
ปีนั้นทักให้ค่ายธนรัฐโอ้ยสามพันวง
อื
อืม
ม
ทหารค่ายธนรัฐสิเกษียณเด้ซะ
ครับ
ก็จะไปเฮ็ดของชำร่วย
อืม
มื้อนั้น
คือมีวิชาหลากหลายแต่เนาะ